สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีผู้ชมและพี่ๆโชว์รูมรถยนต์ใช้แล้วทั่วประเทศเลยนะคะ วันนี้มาพบกับรายการ
สาระนะฮักเจ้า วิวนะคะ
ไพวาค่ะ
ค่ะ คุณแพรวาเรียกได้ว่าตอนนี้สถานการณ์โควิดยังไม่คลี่คลายดีใช่ไหมอ่าก็ทางทั้งภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนอ่ะต่างแบบพยายามหามาตรการหรือว่า
ค่ะ อืมใช่
วัคซีนเพื่อมาเยียวยาประชาชน ก็ล่าสุดตอนนี้วันวันที่
อืม
หก พฤษภาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ทางรัฐบาลได้มีการนำเข้าวัคซีนซิโนแวคจำนวน
อืม
หนึ่ง ล้านโดสจากประเทศจีนอ่านำเข้ามาเรียบร้อยแล้ว
อืม เยอะมาก
ใช่ แล้วก็วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
ค่ะ
ก็เข้ามาอีก ห้าแสน โดส โดยการบริจาคของประเทศจีนเองอะไรอย่างนี้อ่าแล้วก็
อืม อื ม
สิ้นเดือนเข้ามาอีก
ค่ะ
สอง ล้านโดส
โห
จากการจัดซื้อขององค์การเภสัชกรรมอ่า
อ่า โอเค
ใช่ก็เรียกได้ว่าทุกคนตอนนี้ก็ยังเหมือนกังวลอยู่ใช่ไหม รวมถึงแพรวาหรือวิวเองอ่ะก็กังวลว่าเออถ้าเราสมมติฉีดไปแล้วมันจะมีผลข้างเคียงมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ อืม ใช่
ทีเนี้ยทางกรมการแพทย์เขาก็เลยออกมาประกาศว่าไม่อยากให้ประชาชนอ่ะกังวลหรือว่าเครียดเกิน
ค่ะ
เพราะว่าตอนเนี้ยทางกรมการแพทย์เขารู้วิธีการรักษาหรือว่า
อืม
รู้ว่าเออถ้ามีผลข้างเคียงแบบเนี้ยเราจะรักษายังไงใช่ให้ความมั่นใจให้กับประชาชนมากขึ้น
ค่ะ อืม ดีนะเพราะนี่ก็กลัวเหมือนกัน
อ่ะ
แบบ
ใช่
จะให้พ่อแม่ไปลงทะเบียนก็แบบกลัวว่ามันจะมีผลข้างเคียงอะไรมากหรือเปล่า
อ่า ใช่เราต้องแบบศึกษาให้ดีมากๆเลยนะอ่าแต่ว่าก็มีข่าวดีข่าวดีมากๆเลยตอนนี้มีวัคซีนตัวใหม่
อืม ค่ะ อืม
ชื่อวัคซีนสปุตนิกวี ปาปิยังกุ๊กกุ๊ก
จะเต้นแล้วนะ
<laughs> ดักก่อนดักก่อนใช่คือไอ้วัคซีนตัวเนี้ยเป็นเป็นของทางประเทศรัสเซีย
ค่ะ อืม
ซึ่งมีผลรักษาถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะก็เรียกได้ว่าโอ้โหเกือบสมบูรณ์
อืม ก็แบบถือว่ามั่นใจได้ขึ้นมาอีกนิดนึง
ใช่ ใช่ก็รัฐบาลอ่ะอ่าไม่สิทางภาคเอกชนได้มีการนำเข้ามาบางส่วนแต่ว่าถ้าใครที่อยากจะฉีดอ่ะจะต้องเสียเงินเข็มละหนึ่งพันบาทใช่มีจำนวนจำกัดด้วยอ่า
ค่ะ อืม อืมก็ไม่แพงนะไม่แพงมากแบบมันคุ้มอ่ะที่จะแบบป้องกันชีวิตเรา
ใช่ อ่าคุ้ม ใช่บางคนกลัวก็ฉีดก่อนได้แต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าตอนนี้รัฐรัฐบาลเขาพยายามเร่งนำวัคซีนตัวเนี้ยเข้ามาเรื่อยๆเพื่อให้ทุกคนได้ฉีดครบห้าสิบล้านคนเลยอ่าแต่ว่าฟรีนะถ้าสมมติแบบรัฐบาลนำเข้ามันก็จะฟรีแต่ว่าอาจจะรอนานหน่อยก็ต้องติดตามชมติดตามให้ดี
อืม ค่ะ อืม อืม จริง
อ่าใช่
ก็ดีเลย ตอนนี้แบบ อ่ะ มาถึงภาคเอกชนบ้าง เขาก็มีแบบ
อ่ะ
ตัวประกันโควิดออกมาให้ทุกคนเนาะว่าแบบบางคนก็กลัวว่าแบบติดโควิดอีก วัคซีนที่ฉีดไปก็กลัวอีกว่าจะแพ้เป็นนู่นเป็นนี่อะไรอีกนี้เขาก็เลยมีประกันออกมาให้
ก็กลัวอีกใช่ไหม
ประกันโควิดออกมาให้ทุกคนนี่
อืม
วันนี้แพรวาก็เลยยกมาสามตัวหลักๆ เอาตั้งแต่แบบตัวที่ถูกที่สุด ตัวกลางๆ แล้วก็ตัวแพงที่สุดเลยคุณวิวอ่าตัวแรกก็จะเป็นของสินมั่นคงประกันภัยค่ะนี่ตัวนี้นะคะเขาก็ค่าเบี้ยต่อปี
อืม
เบี้ยประกันต่อปีจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อ่าไม่แพงไม่แพงใช่
ถูกมากนะ ถูกมากเลย แล้วก็ใครที่ติดโควิดเนี่ยรับเงินไปเลย หนึ่งแสน บาท อ่า
อ๋อเหมือนแบบว่าตรวจปุ๊บเจอปั๊บรับปุ๊บ
เจอปั๊บรับเลยอ่าอยากรับไหมคะ
อ่า อยากอยากมีเงินแสนก้อนแรกวะ
<laughs> ไม่อยากรับแบบทางนี้เลย
เออ นึกว่าจับอยากจับเงินก้อนแรกอะไรอย่างนี้
ไม่อยากจับเงินก้อนแรกแบบนี้อ่าแต่ว่าอันนี้ก็จะรับเงินอย่างเดียวจากค่ารักษาพยาบาลหรือค่าโคม่าหรืออะไรอื่นๆอาจจะยังไม่มี
อ่าอ่า อืม
แน่เพราะว่าค่าเบี้ยประกันมันถูกเนาะแต่ได้รับแสนหนึ่งก็ถือว่าเยอะนะ
อ่า เยอะ
เพราะว่าเบี้ยประกันสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อปีเอง
ใช่
อ่ะมาถึงอันที่สองเป็นของกรุงเทพประกันภัย อันนี้นะคะค่าเบี้ยประกันต่อปีจะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยห้าสิบเก้าบาทแน่อันนี้ใครติดโควิดรับไปเลย ห้าหมื่น บาท
อืม
อืมแล้วก็จะมีค่ารักษาพยาบาลให้ หนึ่งแสน บาท นี่สมมติว่ารักษาไปอาการโคม่ามีเงินประกันให้
อืม
หนึ่งล้านบาท
อ่า
อ่าแล้วก็
จับเงินล้านก้อนแรก
<laughs> ไม่ ไม่เอาแล้ว แล้วก็ในส่วนของกรณีถ้าเสียชีวิต
<laughs> อ่ะ
อันนี้ก็มีเงินให้ หนึ่งแสน บาทเหมือนกันค่ะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายจะเป็นค่าแบบว่าแพ้วัคซีน อันนี้ก็จะมีค่ารักษาพยาบาลให้ หนึ่งล้านบาท
อืมตัวนี้น่าซื้อใช่เพราะว่าแพ้วัคซีนอะไรอย่างเงี้ยเราก็แอบกลัวใช่ไหม
นี่ น่าซื้อนะ โอ้ ใช่ เพราะว่าแพ้แบบอาการหนักอะไรก็ว่าไปเนาะ
อ่ะ แต่ว่ามีแพ้อย่างหนึ่งที่ใช้เงินจ่ายไม่ได้นะแพ้ว่าแพ้ทางคนอย่างเธออ่ะ
แพ้อะไรคะ
แค่เนี้ยไม่หิ้วหน่อยเหรออ๋อโอเค
ไปต่อดีกว่า ไปต่อที่อันสุดท้ายดีกว่า
อ่ะ อ่า
<laughs> ข้ามไปเลย
โอเคโอเค
skip ไปเลย
โอเค
อันสุดท้ายจะเป็นของเอเชียประกันภัยค่ะ อันนี้ราคาเบี้ยต่อปีก็จะสูงขึ้นมานิดนึง จะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาท เอ๊ะ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาทขอโทษทีผิด
อ่า
<laughs> หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า บาทต่อปีนี่
อ่า
อันนี้ถ้าติดโควิดอ่ะจะไม่ได้รับเงิน ไม่ได้รับเงินทันทีนะ แต่ว่าจะไปช่วยในส่วนของเรื่องค่ารักษาพยาบาล จะอยู่ที่
อืม
สองแสนห้าหมื่น บาทเลยคุณวิว
อืม
นี่แพงนะ เยอะนะ
อืมเยอะ
แล้วก็อาการอาการโคม่า จะมีเงินประกันให้ สองล้านห้าแสนบาท แพงมาก เยอะมาก อันนี้จะดีตรงที่ว่าจะมีเงินชดเชยรายวันให้ค่ะ
อ๋อ
วันละสองพันห้าร้อย บาทนี่ได้สูงสุดถึง
โอ้
ห้าสิบ วันเลยนะคุณวิว
อื
เพราะว่าเป็นโควิดอะเนาะ
ม
ก็เป็นนานอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ต้องรักษานานๆเนาะ
ตัวนี้ใช่
อะไรอย่างงี้
ก็แล้วแต่ว่าต้องการแบบไหนใช่ไหมอ่ะอย่างบางคนกลัวแพ้วัคซีนก็ตัวที่สอง
ใช่แล้วก็ ใช่ แล้วก็อันสุดท้ายนี้ก็ถ้าแพ้วัคซีนอะมีเงินประกันให้สองล้านห้าเลยนะ
อ่ะ ใช่ อ๋อมีเหรอ อ๋ออุ้ย่แสดงว่าครบสุดตัวที่สาม
นี ใช่ ครบสุด มันก็ไม่แพงนะ หนึ่งพันแปดร้อย
อ่า
ต่อปี ถือว่าแบบ
ใช่
อะไรที่ได้กลับมามันเยอะเหมือนกันนะคุณวิวนะ
อ่าใช่
แต่ว่าตอนนี้ถ้าพี่ๆท่านใดอ่ะสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวประกันโควิดเหล่านี้นะคะ สามารถสอบถามเข้ามาได้ทาง SMARTSURE เลยค่ะ ได้จาก SMARTSURE เลยเนาะ แล้วก็หรือว่าเป็นแพรว่าหรือว่าวิวก็ได้นี่ถ้าเรานะคะยินดีที่จะให้คำปรึกษาแล้วก็คอยแนะนำตัวประกันโควิดดีๆให้พี่ๆนะคะอืม
อ่าเรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งใจด
ใชี
โอ้ยครบ่เครื่อง
อืม
อ่าก็แปลว่าตอนเนี้ย ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองใช่นอกจากแบบทำประกันแล้วหรือว่าฉีดวัคซีนแล้วเราก็ยังต้องคงดูแลตัวเองอยู่ใช่ไหมเพื่อแบบเกิดการป้องกันหมู่อะไรอย่างนี้นอกจากเราปลอดภัยแล้วคนอื่นก็ยังปลอดภัยด้วย
อืมใช่ ใช่ค่ะ อืม อืม
แล้วก็สุดท้ายนอกจากจะดูแลตัวเองแล้วก็อย่าลืมบริการของเรานะคะแบบบริการ
ใช่ บริการของสมาร์ทชัวร์นั่นเองที่จะคอยดูแลพี่ๆตลอด
อ่าสมาร์ทโชว์ใช่
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ก็คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนนั่นเองนี้ก็
อ่ะ ไม่ว่าจะน้ำมันหมดใช่ไหม่กุญแจลืมกุญแจไว้ในรถ
ใช ใช่แบตหมด
อ่ายางรั่วใช่
ยางรั่วแบตหมด หรืออะไรอย่างนี้เนาะ
อืม
แบบเราก็ยินดีที่จะคอยให้บริการพี่ๆนะคะ ในช่วงโควิดนี้หรือว่าตลอดไปเลย
ใช่ก็ได้ข่าวว่าพี่กรณ์บอกว่าพอ่าพนักงานช่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ดูแลใส่ใจแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะสวมหน้ากากหรือว่าป้องกันด้วยนะแพรวาใช่
ใช่ ป้องกันตลอดแบบออกไปให้บริการอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
ก่อนอ่าก่อนไปใช่ใช่ ก็เรียกได้ว่าร่วมมือร่วมด้วยช่วยกัน
ใช
อ่าปล่อดภัย
อืม
แล้วก็สุดท้ายก่อนจากกันช่วงเสนอคำเมืองวันนี้แพรวาแบบ
ค่ะ
อยากฝากอะไรคะคำอะไรดี
วันนี้จะฝากคำว่าใจขึ้น
ขออีกรอบ
ใจขึ้น
แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าอารมณ์เสีย
อ่า
อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย อารมณ์เสีย
ยกตัวอย่างที่ไม่ใช่ร้องเพลง
อ่ะยกตัวอย่างไม่ใช่ร้องเพลงเนาะ
อ่า
ก็ วันนี้ครับมอไซค์มา มีรถมาปาดหน้า แพรว่านี่ใจขึ้นขนาด
อืม หมายถึงว่าแพรวานี่อยากใจขึ้นไปสับศอก
ไม่ใช่
<laughs> นึกว่ากระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปสับศอกอย่างนี้ไม่ใช่หรอ
อาจจะประมาณนั้น
อ๋อ
อยากจะสับสอกเหมือนกันแต่ก็ขับมอไซค์อยู่
อ๋ออ๋อ อ่า
มันก็แปลว่าแบบเนี่ยตอนเช้าอ่ะ
อืม
ขับมอไซค์มาเนี่ยมีรถมาปาดหน้านะ แล้วก็แบบเนี่ยอารมณ์เสียมากเลยแต่ทำอะไรไม่ได้อะเนาะ
อืม
ขับมอไซค์อยู่
อ่า อ๋อมันอย่างนี้นี่เอง
ได้แต่แบบ อืม
ใช่เราต้องแบบทั้งสวยทั้งใจเย็นแพรวาใช่ไหม
<laughs> ก็ได้
เออ โอเคก็ยังไงก่อนจากการไหนแพรวาลอง
ค่ะ
ฝากแบบว่าภาษาเหนือน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้แบบสไตล์สาวหวานๆใจเย็นๆสาวเหนือเอออย่าใจขึ้นใช่อย่าเพิ่งใจขึ้น
อื ม ก็ว่าไป <laughs> ก็ ฝากพี่ๆทุกคนนะเจ้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง YouTube SMARTSURE หรือว่าแฟนเพจ Facebook SMARTSURE ของเฮาตัวนะเจ้าใครที่บ่อยากพลาดข่าวเด็ดๆ ข่าวล่าสุด ข่าวที่อัปเดตกู้วันกู้คืนเนี่ย
อ่ะ
อย่าลืมติดตามเฮาสองคนนะเจ้าพิธีกรหน้าห้างหน้าฮักสองคน
ใช่ อ่าใช่ ไม่ว่าจะเป็น แน่นอนไม่ว่าจะเป็นข่าวสายมูก็มีใช่ไหมบางอาทิตย์ข่าวบันเทิงอ่าข่าวสถานการณ์สำคัญอะไรอย่างนี้ก็ที่นี่ที่เดียวเลย
นี่ อืม อืม ใช่ แมนข่าวเด็ดเด็ด นี่
เจ้าก็วันนี้สุดท้ายแล้วก็
เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า
สวัสดีอ่ะ ไปก่อน จะ สวัสดีเจ้าบ๊ายบาย